สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับต้อยวาไรตี้40 up อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้บอกได้เลยนะคะสำหรับคุณสาวๆคนไหนนะคะ ที่หน้าไม่เรียบเนียนหน้าไม่กระชับ แต่อยากเนรมิตหน้าให้ขาวใสนะคะ ภายในแบบเร่งด่วนนะคะ บอกได้เลยว่าสูตรนี้ที่เจ๊นำมาฝากนะคะ เป็นสูตรที่ดีมากๆนะคะ ก็ฝาก กดติดตามกันก่อนเลยนะจ๊ะทุกคนแล้วเราไปชมสูตรกันค่ะว่าสูตรนี้มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย
ส่วนผสมของเราในวันนี้นะคะ ก็มีส้มมะขาม ผงธนาคาค่ะ ผงขมิ้นจ้า แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอา น้ำผึ้งนะคะ1ช้อนชาค่ะ ขมิ้น ครึ่งช้อนชาค่ะ ธนาคา ครึ่งช้อนชาค่ะ ส้มมะขาม 2ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็ได้เป็นครีมแบบนี้นะคะ เราก็ไปพอกหน้ากันได้เลย ไปเลยจ้ะ
จะเห็นว่าหน้านะคะก็จะมีจุดด่างดำนะคะ ตรงข้างแก้มเพราะว่ามันเป็นรอยสิวนะคะ สูตรนี้นะคะเมื่อเราผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาพอกหน้ากันได้เลยจ้าพอกให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะนี่นะคะให้ทั่วแก้มคางคิ้วจมูกปากนะคะ สามารถที่จะพอกได้เลย สูตรนี้พอพอกเสร็จแล้วนะคะ เราจะคล้ายๆเหมือนเอามาร์คทองคำมามาร์กหน้านะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมสีเหลืองนะคะของขมิ้นชันจ้า ซึ่งสูตรนี้นะคะบอกได้เลยว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านความเสื่อมของเซลล์ ช่วยป้องกันการเกิดสิวฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดการเกิดจุดด่างดำ เช่นแบบฝ้ากระนะคะ ลดผดผื่นคัน ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ นี่นะคะก็พอกไว้ประมาณ 10-20 นาที แล้วเดี๋ยวเราไปล้างออกกันเลยจ้า กลับมาแล้วจ้ากับการล้างหน้านะคะ สูตรขมิ้นชันสูตรนี้นะคะ แนะนำหลังจากที่ล้างหน้าแล้วนะคะ ให้เอา cleansing นะคะ เช็ดหน้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไล่ความเหลืองของหน้าออกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ แต่ว่าดีค่ะ คือถ้ารู้สึกสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าหน้านิ่มชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็จุดด่างดำนะคะ ก็ทำสักประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ก็จะทำให้หน้าเรากระจ่างใสมากขึ้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสูตรนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงนะคะ มันจะเหลืองนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากใส่ขมิ้นนะคะ ก็ใส่แค่ผงธนาคารอย่างเดียวก็ได้อยู่นะคะโอเค ถ้าเกิดสมมติว่าใครเอาไปทำสูตรนี้แล้วเนรมิตหน้าทุกคนเป็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้เจ๊ฟังนะคะ ว่าเอ้ยเจ๊มันดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้และทีม Variety 40 Up นะคะสำหรับคลิปนี้เจ้และทีม Variety 40 Up นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย